พี่ชมีของเราสตาร์ทเครื่องแล้วไปเลยเฮลิคอปเตอร์ น้องตั้งท่ารอ เฮลิคอปเตอร์พาสิงโตไปรักษาแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สองสาวกลับมาทักทายเพื่อนๆในวันหยุดนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะเจ๊มินดาเจ๊มินดาขายข้าวเหรอจ๊ะวันนี้
ไม่ได้แล้วก็เนี่ย
จ้าอ๋อเจ๊มินดาเปิดร้านขายข้าวอุ้ยนี่จ้าเจ๊เตาแก๊สจ้าเอาไปจ้าโอ้เก่งมากขอบคุณด้วย โอ้ ดูสิคะเจ๊เปิดร้านแบบอลังการมากเลยของค่ะอ้าว ว่าไงคะ อะไรเอ่ย
นี่ของเล่น
วันนี้รับบทเป็นอะไรจ๊ะ
เป็นนะคะ
อ้าวไหนบอกเป็นพนักงานส่งของจ๊ะ
ใช่
<laughs> ไหนคะวันนี้ส่งของอะไรเอ่ย มาส่งของให้แม่เหรอจ๊ะ อะไรคะ โอ้โห ใส่กล่องมาอย่างดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูสิคะอะไรเอ่ยโอ้โหเฮลิคอปเตอร์ค่ะเพื่อนๆคันใหญ่มากมินดาเห็นไหมจ๊ะคนเอาเฮลิคอปเตอร์มาส่งจ้ะเจ๊ เจ๊ทำกับข้าวไปนะจ๊ะเปิดร้านขายข้าวไปนะจ๊ะเจ๊ โอ้เจ๊
ข้าวกระเป๋าหมูสับ
ข้าวกะเพราหมูสับเหรอจ๊ะเจ๊มีไข่ดาวได้ไหมคะ
มีเนี่ยไข่ดาวแดงอ่ะ
อ๋อมีด้วยไข่ดาวสีแดงไหนเอ่ย
แล้วก็โดนัทแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็นม
โอ้โหดูสิจ๊ะอุ้ยเจ๊เอาข้าวมาเสิร์ฟแม่น่ากินมากเท่าไหร่จ๊ะเจ๊แป๊บนึงนะจ๊ะคนส่งของ
50 บาท
50 บาทเหรอจ๊ะเจ๊ขายข้าว
ไม่ได้จริงสิ
อุ้ยไหนขอชิมก่อนนะจ๊ะเอาวางตรงนี้ก่อนนะ
แล้วก็ค่ะ
ไหนเอ่ยขอชิมก่อนนะจ๊ะเจ๊ อือหือ โอ้ยเจ๊ชิมเหมือนกันไหมอะให้เจ๊ชิมแบ่งเจ๊อร่อยไหมจ๊ะฝีมือตัวเอง
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
โอ้ยดูฝีมือเจ๊มินดาจ้ะเท่าไหร่จ๊ะเจ๊
50 บาท
เอาไปค่ะ50 บาทจ้ะให้ติป100ไม่ต้องทอนโอ้ไหนคนส่งของหายไปไหนแล้วเมื่อกี้มาส่งเฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำนะจ๊ะแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ยนะไปไหนแล้วล่ะคนส่งของอ่ะเอาของมาวางไว้อะค่ะแล้วก็หายไปซะละยังไม่ทันจ่ายเงินเลย โอ้อะไรเอ่ยกล่องสวยงาม ข้างในเป็นอะไรนะใส่กล่องโอ้โห โอ้ยบิ๊กฟุต บิ๊กฟุตค่ะเด็กๆโอ้โหล้อใหญ่สีม่วงแตนแตนแตนคนส่งของมาเก็บตังค์สิจ้าอยู่ไหน <laughs> มาเก็บตังค์แล้วเอาของมาส่งมาเอาตังค์ด้วยจ้า อุ้ยดูสิคะอุ้ยสวยงามอ่ะอุ้ยคนส่งของแม่เพิ่งเห็นเขาแต่งลายเห็นไหม แบบแต่งลายสีฟ้าค่ะอุ้ยดูสิคะ ตกลงเท่าไหร่จ๊ะเนี่ยคนส่งของ เท่าไหร่จ๊ะ คันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
20 บาท
อุ้ยทำไมถูกจังเลยจ๊ะแล้วเฮลิคอปเตอร์นี่เท่าไหร่จ๊ะ
50 บาท
อุ้ยเป็นเท่าไหร่เอ่ยรวมกันเด็กๆ50 กับ 20รวมกันได้เท่าไหร่จ๊ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
50
70 บาทค่ะสองอย่างนี่เฮลิคอปเตอร์กับรถรวมกัน20กับ50เป็น
ร้อย
<laughs> 70 บาทค่ะ เอาไปค่ะ ให้100 บาทให้ทิปไม่ทอนจ้ะ โอ๊ยตอนนี้เจ๊หาฝาหม้อจ้ะ เจ๊อยู่ตรงก้นเจ๊อะจ้ะเออนั่นแหละจ้ะ
แต่ผมไม่ อันนี้มันไม่ใช่ฝาหม้อฝากระทะอันนั้นเขาไม่ได้แถมฝา
อ๋อ อ๋อเอาใช้ด้วยกันได้ค่ะ ใช้ด้วยกันได้เจ๊ โอเคทำกับข้าวให้อร่อยนะ
ดูสิดู
อุ้ยไหนจ้าไหนไหนไหนโชว์เพื่อนๆสิโอ้โหมันยังไง โอ้โหมันยังไงจ้าทำยังไงพี่สาว ทำยังไงให้มันหมุนจ้า อ๋อไหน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 โชว์สิดึงตรงไหน โอ้มันมีเชือกใช่ไหมจ้าอ่ะแล้วก็ปล่อยเลยใช่ไหม ไหนเอ่ยโอ้โหพอปล่อยมันก็จะหมุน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 โอ้ยสุดยอดเด
จะไปวิ่ง
็กๆไหนไหนพี่ชามีโชว์ โอ้เอาตรงๆโอ้ยติดจ้าติดไปทางใหม่จ้ะ บึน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 โอ้ สุดยอด โอ้ตัดภาพมาที่เจ๊ของเราจ้ะเจ๊เสิร์ฟอะไรอีกจ้ะเนี่ย
ข้าเอาพอแด
ข้าวอภเน <laughs> เป็นยังไงคะเจ๊ข้าวอภเนเนี่ย โอ้โห
เป็นโดนัท
โอ้เป็นโดนัทข้าวอภเนนะจ๊ะเดี๋ยวขอเติมพลังแป๊บนึงนะจ๊ะอย่าเพิ่งปล่อยมานะจ๊ะ
ไปแล้วจ้า
โอ้อร่อยมาก บึนบึนมาเลยจ้า มาเลยพี่ชามี โอ้ยเบี้ยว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 โอ้ไปต่อไปต่อจ้ะเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์โอ้จอดที่ร้านข้าวของเจนะจ๊ะถ้าทางเฮลิคอปเตอร์จะหิวข้าวเจมินดานะ <laughs> โอ้โหเฮลิคอปเตอร์สั่งข้าวกะเพราหมูสับเองด้วยอะสุดยอด เจ๊จัดข้าวกะเพราหมูสับเฮลิคอปเตอร์หนึ่งจานจ้าเฮลิคอปเตอร์หิวข้าว
พอลี่เคยเห็นเขาดูทีวีแล้วเขาเอารถตำรวจแล้วก็เฮลิคอปเตอร์แล้วก็รถม้ามาเป็นอาหาร
โอ้เหรอคะไหนไหนไหนโชว์หมุนดึงโชว์เพื่อนๆอีกหน่อยค่ะ เอาแบบไกลๆนะลูกนะ พี่ชมีของเราสตาร์ทเครื่องแล้วไปเลยเฮลิคอปเตอร์ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเข้าห้องหรือเปล่าไม่เข้า จอดที่ประตูนะคะ โอ้ตั้งท่ารอก่อนนะจ๊ะเฮลิคอปเตอร์โอ้สงสัยเฮลิคอปเตอร์ต้องพักเบรกแล้วจ้า
ได้ละ
ได้เวลาข้าวกะเพราหมูสับของเฮลิคอปเตอร์จ้าโอ้โหเจ๊มินดาเสิร์ฟถึงที่เลยนะ อุ้ยเฮลิคอปเตอร์แล้วก็พี่สาวกินด้วยไหนจ้าอันไหนจ้าข้าวกะเพราหมูสับ โอ้โหมีน้ำมาเสิร์ฟด้วยของเจ๊มินดาโอ้เจ๊มินดาอาหารของเราหลากหลายมากเลยนะคะเอาใจลูกค้าเฮลิคอปเตอร์มากเลยอะค่ะ ทีนี้จะต้องบินเก่งแน่ๆเลยอะเติมพลังแล้วอะอย่าลืมจ่ายตังค์นะเฮลิคอปเตอร์จะหนีไปไหนกินแล้วหนีไม่จ่ายตังค์ จ่ายตังก่อนจ้าเฮลิคอปเตอร์จ่ายตังเจ๊มินดาโอเค
จี๊ด ต่อไปสตาร์ทเครื่อง
กับข้าวเจ๊มินดาอร่อยมากเดี๋ยวโหแบบยกมาเสิร์ฟแบบจัดเต็มอลังการนะจ๊ะเจ๊ของเรานะ
สตาร์ทเครื่อง
เฮลิคอปเตอร์เตรียมสตาร์ทเครื่องออกตรงๆไปตรงๆโอ้ยเก่งมากเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วตุ่มชนประตูบ้าน ฉันจะไปดูเฮลิคอปเตอร์จ้า เฮลิคอปเตอร์พี่หมีมาจอด พี่หมีขอไปด้วยได้ไหมจ้าเฮลิคอปเตอร์จ้า
ได้สิ
ให้พี่หมีขึ้นตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้
ไปได้ด้วยเหรอโอ้ยพี่หมีตัวใหญ่อ่ะโอ้ยไปไม่ได้อ่ะโอ้ยตูมหงายหลังไปแล้ว
จะข้าว
โอ้โห สุดยอดโอ้พี่เฮลิคอปเตอร์ของเรา โอ้โห โอ้โหอ่ะพี่ชมีจะปล่อยแล้วไปแล้วค่ะเฮลิคอปเตอร์ไปต่อแล้ว โอ้มีเลี้ยวด้วยนะ <laughs> เลี้ยวแบบไม่ชนประตูแต่ว่าใบพัดไปติดประตูนะคะ
ไม่กินด้วย
โอ้ เจ๊ขยันเสิร์ฟมากเลยเชอมีเจ๊มินดาเขาจัดเสิร์ฟเขาจัดเสิร์ฟ อุ้ยดูสิจ๊ะเจ๊ขยันเสิร์ฟมาก <laughs> โอ้อร่อยมากจ้ะเจ๊เอาไปเลยจ้ะขอบคุณค่ะเจ๊จ๋า ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ของเราเหนื่อยนะคะขอพักก่อนแล้วก็จะปล่อยให้น้องเล็กบิ๊กฟุตของเราโชว์นั่นเองโอ้พี่เชอมีแม่ถ่ายไม่ทันเลยโอ้โห อะไรนะจ๊ะเจ๊ โอ้เจ๊ปิดร้านโอเคจ้ะเจ๊เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้ะปิดร้านจ้า โอ้โห พี่เชอมีไปเร็วมากโอ้ไปหงายท้องอยู่ตรงนู้น พี่เชอมีของเราจะให้รถมาหาแม่ โอ้ ไหนเอ่ยโอ้ โห ตีลังกากระเด็นไปนู่นไม่ยังไม่หยุดนะคะ <laughs> วิ่งแบบแถไปข้างเดียวอะค่ะล้อไหนพี่ชมีไหม โอ้ ไปแล้วโอ้
นั่งเลยก็ได้
พี่ชมีของเราโอ้ โอ้โอ้ชนพัดลมตอนนี้พี่ชมีของเรานะคะจะไถรถเข้าอุโมงค์ขาน้องนุ่นน้องตั้งท่ารอ ภารกิจสำเร็จค่ะเอาใหม่เอาใหม่ลูกโอ้โห ดูน้องของเราโอ้ไปแล้วมินดา ตาน้องมินดาบ้างโอ้เตรียมนะคะพี่สาวเตรียมนะโอ้ <laughs> ไหนมินดาไถไปแล้วโอ้เฮลิคอปเตอร์ก็มาอุ้ยวิ่งสวนกันเลยมินดาจ้ารถเป็นอะไรจ๊ะ
นี่ พัง
พังเหรอคะ
รถคันนี้ก็พัง
ซ่อมรถเหรอคะโอ้โหเครื่องมือนะจ๊ะโอ้พี่สาวเอามีดอิโต้มาซ่อมเฮลิคอปเตอร์เลยเหรอ
เฮลิคอปเตอร์ก็พัง
โอ้สับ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 เลยนะคะเฮลิคอปเตอร์บอกช่วยด้วยช่วยด้วยฉันไม่ไหวแล้ว
รถแข่งก็ด้วย
อันนี้ก็โดนมีดหั่นสเต็กนะคะ <laughs> โอ้โดนเฉือนกันเลยทีเดียวค่ะโอ้นี่เป็นอุปกรณ์ช่างเหรอจ๊ะโอ้โหทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้จ๊ะเด็กๆ <laughs> อ๋อมันโหดร้ายมากเลยนะจ๊ะ โอ้ยสับๆกันเลยจ้ะ โอ
หักเสร็จ้แล้ว
มันจะดีขึ้นหรือพังกว่าเดิมคะเนี่ยสับเละซะขนาดเนี้ยโอ้โห โอ้อันนี้มาพัดให้แม่เหรอจ๊ะ โอ้ยให้แม่เย็นๆเหรอจ๊ะเอาพี่เฮลิคอปเตอร์เป็นพัดลมพัดให้แม่นะคะพี่เจอมี โอ้โหน่ารักที่สุดเลยกลัวแม่ร้อนนะคะ
แล้ว
โอ้นี่อะไรเนี่ยโชว์รถ อันนี้ก็แย่งกันพัดให้แม่โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้ยแม่เย็นเลยค่ะลูกโอ้เก่งมากเก่งมาก ไปแล้วพี่คอปเตอร์ของเรา มาเลย <laughs> โอ้เฮลิคอปเตอร์ไปติดด่านนะคะตรงโน้น
ไม่ของโมลี่ชนะ
จ้าชนะทั้งสองคนลูกชนะโอเคเก่งมากทั้งสองคนเลยและแล้ววันหนึ่งก็ได้มีสิงโตเจ้าป่ากำลังเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมเพื่อข้ามถนน แต่แล้วจู่ๆก็มีรถวิ่งมาอย่างเร็วมาชนสิงโต กระเด็นไปโน่นเลยนะคะ จับภาพไม่ทันกันเลยทีเดียวแล้วรถก็วิ่งหนีไปแล้วเดี๋ยวจะให้คุณตำรวจขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปตามจับรถคันนั้นมาชนสิงโตไปแล้วเฮลิคอปเตอร์ไปตามจับแล้ว ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ของเราก็บินลงมาช่วยสิงโตนะคะพาสิงโต ไปรักษา เฮลิคอปเตอร์บินเลยจ้าโอ้เจอรถมาชนอีกแล้ว เฮลิคอปเตอร์พาสิงโตไปรักษาแล้วโอ้บินไปแล้วเฮลิคอปเตอร์นะคะโอ้ สิงโตตกเจ็บหนักกว่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ก็มารับสิงโตไปแล้วนะคะ ตัดภาพมาทางนี้ค่ะอุ้ยรถจอมเกเรของเรานะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
มีปืนเตรียมเอาไว้แก้แค้นค่ะ โอ้เฮลิคอปเตอร์ก็มาเฮลิคอปเตอร์หลบแล้วเดี๋ยวเจอปืนใหญ่ยิง โอ้นี่ปืนใหญ่ซุ่มโจมตีอยู่ทางด้านนี้ โอ้โหเฮลิคอปเตอร์ของเราไอ้หนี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 โอ้บินขึ้นไปแล
บ๊ายบาย้
ว
บ๊ายบาย
โอ้ สิงโตถึงโรงพยาบาลหรือยังคะ ในที่สุดสิงโตก็ถึงโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยไปรักษาตัวต่อนะคะโอ้ยเดินเข้าไปหาคุณหมอเองเลยเก่งมากสำหรับวันนี้นะคะสองสาวน้องมินดาไปแล้วไปกับรถแล้ว <laughs> มาใหม่สำหรับวันนี้สองสาวก็นำความสนุกสนานมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าใช่ไหมคะสองสาว รับรองว่าเรามีความสนุกมาฝากแบบนี้อีกแน่นอนนะคะเพื่อนๆจ๋าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆค่ะสวัสดีค่ะเก่งมาก